ไปดูเรื่องของปัญหายาเสพติดกันบ้างค่ะ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่กัดกินสังคมไทยเรามายาวนาน ที่ผ่านมาก็จะเห็นแนวทางในการแก้ปัญหานะคะ แต่ว่าผ่านมาหลายสิบปี ดูเหมือนจะแก้ไม่ตรงจุดสักทีหนึ่ง ตอนนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ ก็เลยมอบเรื่องไปที่กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเห็นปัญหาแล้วดูเหมือนว่าน่าจะมีอะไรผิดพลาดบางอย่าง
ครับ
จะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าจะให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไปหาแนวทางมาทำให้ยาบ้าลดเหลือเม็ดละสักประมาณห้าสิบสตางค์คือถ้ามูลค่าน้อยแรงจูงใจที่จะค้าขายมันก็น่าจะลดลงไปก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ในเปราะหนึ่ง
อืมครับซึ่งเรื่องนี้เองเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับว่ากระแสสังคมจะมองเรื่องนี้กันอย่างไรด้วยนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับทางสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยหรือว่า
ค่ะ
ที ไอ เจ นะครับก็มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อที่จะนำเสนอนโยบายนะครับยาเสพติดที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยโดยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ได้พูดเอาไว้ในตอนหนึ่งนะครับบอกว่าต้องยอมรับว่าการแก้ปัญหายาเสพติดที่ผ่านมาเราเดินผิดทางมาโดยตลอดเพราะว่าถ้าหากเดินมาถูกทางก็อยากจะถามว่าทำไมยังมีผู้ต้องขังกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ในเรือนจำมีคนตายไปเป็นพันคนแต่ปัญหาก็ยังไม่จบทำไมชาวบ้านยังพูดว่ามียาเสพติดในชุมชนสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าต้องมีจุดที่ผิดพลาด ดังนั้นนะครับก็ควรต้องยุติการทำสงครามและหันมาใช้ระบบสุขภาพแทนเพราะว่าถ้าจะปราบปรามอย่างเดียวนะครับก็ทำได้เฉพาะแค่ในประเทศและการแก้ปัญหาก็จะทำได้เพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นจากนั้นก็จะกลับมาระบาดรุนแรงอีกนะครับเพราะว่ายาบ้าเองก็ถือว่าเป็นสินค้าเศรษฐกิจไม่มีทางที่จะทำให้หมดไปได้ พลเอกไพบูลย์เองก็ถามไปที่กระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับถามเลยว่าจะทำอย่างไรให้ยาบ้าเหลือเม็ดละห้าสิบสตางค์และก็บอกด้วยนะครับว่าถ้าพร้อมก็ให้บอกมาเลยพร้อมที่จะทำทันทีเพราะว่า เพราะส่วนตัวเองก็ไม่เชื่อนะครับว่าจะมีใครเนี่ยกล้าที่จะเสี่ยงนะครับในการค้ายาบ้าล้านเม็ดเพื่อได้เงินมาเพียงแค่ห้าแสนบาทครับ
ค่ะส่วนในฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาขออภัยค่ะสกลสัตยาธรก็บอกว่ายาเสพติดเนี่ยไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงเพราะฉะนั้นกระบวนการแก้ไขปราบปรามต้องปรับเปลี่ยนค่ะการที่เราไปจับกุมผู้เสพติดแล้วเอาไปไว้ในเรือนจำก็คงจะมีห้องขังไม่เพียงพอเพราะว่าผู้เสพไม่ใช่อาชญากรแต่ว่าเป็นผู้ป่วยที่ควรได้รับการดูแลแก้ไขแล้วโรคติดยาก็ถือเป็นโรคหนึ่งที่ทำให้สุขภาพของคนไทยไม่แข็งแรง การแก้ไขให้ครบวงจรต้องไม่ใช่แค่ทำในโรงพยาบาลมากกว่า แปดร้อย แห่งแต่ว่าต้องขยายให้ครอบคลุมไปถึงโรงพยาบาลสุขภาพตำบลทั่วประเทศต้องปรับกฎหมายให้มันสอดรับกับสถานการณ์ของประเทศและที่สำคัญก็คือการปรับสถานะยาบ้าจากยาเสพติดประเภทหนึ่งก็คือให้โทษชนิดร้ายแรงเป็นประเภทสองให้โทษทั่วไป ลักษณะเดียวกันกับมอร์ฟีนนะคะซึ่งก็จะถูกกำหนดเอาไว้ในร่างพรบยาเสพติดตอนนี้อยู่ระหว่างการยกร่างกฎหมายอยู่มั่นใจนะคะว่าอีกไม่นานเกินรอก็น่าจะเห็นผลบังคับใช้แล้วก็กระบวนการต่างๆในการแก้ไขปัญหานี้น่าจะเห็นผลมากกว่านี้ยาเสพติดก็น่าจะปลอดออกไปจากชุมชนแล้วล่ะค่ะ
อืมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหนึ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งข้อเสนอเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าหลังจากมาขบคิดกันแล้วเนี่ยบทสรุปจะเป็นอย่างไรครับถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับ